<laughs> อ้วนมาไหนลูก มาไหน
มา
ฉัน
ที่จิจี
โอเค ไหนจะพาแม่ไปทำอะไร
แม่ไปนอนเป อยู่นู่น
นี่นะคะ เราก็ขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าค่ะ คามิวไม่ได้ขึ้นมา2 ปีแล้วนะ
เกือบ2 ปีแล้ว
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
แต่เพิ่งเข้าเดี๋ยวปั๊บอันนี้ให้ก่อนมันพันกันอยู่
โอ้โห มีเปลด้วยเหรอ
มามีเดี๋ยวป้า
อืม
เดี๋ยวป้า
ลมพัดเหรอลูกเหรอ
ใช่
ไหนสะพานพระราม8อยู่ไหนชี้ให้ดูหน่อย โอ้ยอยู่นู่นเหรอ สวยไหมลูก
สวย
สวยเลย
แต่ตั้งมาอยู่ตัวนู้นจิกป้าป๋า
เหรอครับ
จิกป้าป๋าอยู่นู่น
มาขึ้นมาเลยครับ นั่งไงป๊าป๊าสอนนั่งไง นั่นแหละ
หน้าแบบนี้นะจ๊ะ
แล้วก็ขาขึ้นนั่นแหละถูกต้องครับผม พักเสียงแค่นี้
อ้าว ขึ้นไปแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
ระวังตกนะมิวระวังกิ้งอย่าพลิกไปข้างไปข้างหนึ่งอยู่ตรงกลาง
ระวังระวัง โอ้โห ไปหลับแหละ หลับไปเลย เอ้า หลับสิ อย่าหัวเราะสิ
ได้แล้ว
โอ้ย หลับแหละ ไหนหลับจริงเปล่าป๊าไปจักกะจีสิ ว้าย ยังไม่จักกะจีเลยหัวเราะแหละ <laughs>
ไม่เป็นไร
โอ้ย ลมแรงมากสบายมากเลยครับ
มันไม่สีตามาตาไปแล้วนะ
อะไรนะลูก
สีขาว
สีขาวทำไม
ใช่สีขาวมาตา
ผ้าใบสีขาวไงให้เขาดูเก่าไปแล้ว
อ๋อ ที่คามิวเคยนั่งใช่ไหมลูก
ที่เขาไม่เคยนั่งตอน1 ขวบกว่า
สบายไหม
นั่งตอนที่ 2 ขวบ
โอ้สบายมาก หลับไปเลย <chuckles>